ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ ก็มาอยู่กับทีมงานของอู่รุ่นเจริญการช่างนะครับ ตอนนี้ลงอยู่3คันครับ เดี๋ยวให้ดู โน่นคันหนึ่งครับ โน่นครับ กำลังข้ามไปฝั่งนู้นอีกคันครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ ไปดูคันนี้ก่อน ดูรถ ของทางอู่ครับนี่ ครับจะให้ชมรถ10 ล้อครับใส่ข้าว แต่งหล่อแต่งสวยจากอู่ช่างยุทธ โอ้ท่อ นี่ แปลงหน้ามาครับ สวยๆเลย แม็กอันนี้มันอยู่อำเภออะไร บางปะอินไหม
ยังไม่ก็ ใกล้ใกล้ใกล้เคียงบาง
ไอ้มันบางปะหันหรือบางปะอิน
แต่ยังมันขึ้นชื่อบางไทรอยู่นะ
อำเภอใช่ไหม
อืมอำเภอบางไทร
มาชมรถกันต่อครับ โอ้ต้นใน ผักปอดหรือเปล่าเยอะอยู่นะ ช่วงนี้ก็เริ่ม มี ข้าวสุกกันเยอะแล้วครับ รุ่นนี้ก็ รุ่น2รุ่น3บางคนก็ไม่กล้าทำครับ พื้นที่ลุ่มๆต่ำๆหน่อยก็ กลัวน้ำครับ บางคนทำเยอะลงทุนเยอะครับถ้าน้ำมาก็ไม่คุ้มครับ ลงทุนก็อาจจะทิ้งเงินแสนไปได้ครับถ้าน้ำมา ส่องไกลหน่อยนะท่านผู้ชม โอ้มาแล้วครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่2ครับ ข้าวรุ่นนี้ รุ่น3ก็ไม่น่าจะทำนะอาจจะทำบางพื้นที่ครับ เพราะว่ากลัวน้ำครับ น้ำมาก็ไม่คุ้มครับ เอาดันหน่อย อากาศร้อนๆแบบนี้ ไม่แน่ครับฝนอาจจะตกตอน ช่วงบ่ายๆ อันนี้ช่วงล่างใหม่นะ เดิน200ข้าวไหลดีอยู่นะครับ ไม่มีคนมาตีหนูเลย อาจจะมีตัวอยู่นะ สูตรไหนครับเนี่ยสูตรตู้ฟางบินหรือเปล่า สูตรช่างอ้ำ โอ้คันนู้นอัดเต็มกล่องมาเลย ไม่หมด หรือจะเอาให้หมดก็ไม่รู้คันนู้น ก็ทีมงาน น่าจะเป็นทีมงานแถวนี้นะครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามนู้นครับ เดี๋ยวก็ไปดันแข่งกันเลยครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไปชมกันครับ น่าจะขึ้นไปช่วยคันนู้นนะครับ เพราะว่า ข้าวเต็ม ทีมงานเขา ถือว่าคุณภาพครับ ไป คันนี้ไปเก็บครับ คันนี้ก็อัดมาเต็มที่เลย เหลือไม่เยอะครับ นิดเดียว วิ่งสักสองรอบก็หมดครับนะ อาจจะส่องไกลนิดนึงนะท่านผู้ชม ช่องของเจมส์สายชิวก็ รีวิวการทำงานของรถประมาณนี้นะ อาจจะ ไม่มีคอนเทนต์อะไรแบบ เด็ดๆ เหมือนช่องอื่นเด้อพี่น้อง ไม่นิ่มนะ คนขับฝีมือจัด มาแล้วครับ ดันหน่อย ข้าวมาปล่อยครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้า มาปล่อยข้าวเลยครับ แหมไม่ร้อนไม่กางร่มเลย สุดจริงๆ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากช่องทาง TikTok นะครับพิมพ์เข้าไปสายรีวิวรถนะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ แล้วก็ทางเพจก็ยังไม่ได้ ทำอะไรมากครับเปิดไว้เฉยๆนะ เพจ YouTube เจมส์สายชิวนะครับ YouTube เจมส์สายชิวนะลองเข้าไปดู ก็จะเน้นทาง YouTube กับ TikTok นะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ